โลกกว้างใหญ่ไม่ไปไม่รู้
สนับสนุนรายการโดย V Skin Care Expert Protection Sunscreen SPF 50 PA +++ Popco Premium Popcorn กลับมาย้อนรอยกันต่อกับสุดยอดความอร่อยของ The First Ultimate ช่วงนี้หนุ่มจีจะพาเราไปชิมที่ร้านสมบูรณ์โภชนา สาขาสุรวงศ์ครับ อาหารทะเลที่ร้านสมบูรณ์โภชนาที่มีรสชาติเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว แต่ละเมนูล้วนมีรางวัลการันตีความอร่อยมาแล้วสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเยือนประเทศไทย ต้องแวะชิมกันให้ได้เลยล่ะครับ
เอาละครับทุกคนครับแล้วตอนนี้นะครับผมอยู่กับพี่พัฒน์นะครับผู้จัดการร้านสมบูรณ์โภชนาสวัสดีครับพี่พัฒน์ครับ
สวัสดีค่ะ
แหมวันนี้พี่พัฒน์จัดให้ผม เรียกได้ว่า จุใจมากๆเลยเดี๋ยวช่วยแนะนำแล้วกันเพราะว่าวันนี้เนี่ยเมนูที่จัดมาให้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเมนูขึ้นชื่อของสมบูรณ์โภชนาเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
รบกวนพี่พัฒน์แนะนำสักนิดนึงว่าแต่ละเมนูเนี่ยเป็นยังไงแล้วพิเศษยังไง
ได้
ครับผม
เมนูแรกของเรานะคะจะเป็นปูผัดผงกะหรี่นะคะซึ่งเป็นเมนูเด่นของทางร้านนะคะสูตรเฉพาะเป็นต้นตำรับของสมบูรณ์เลยนะคะซอสที่เราผัดก็คือจะเป็นซอสที่พิเศษของร้านเลย
อืม
ผัดคลุกเคล้ากับซอส
เขาเลือกใช้ปูสดเลยใช่ไหมฮะ
ใช้ปูทะเลเป็นๆสดจากทะเลทางอ่าวไทยนะคะ
อืม
แล้วก็ผัดคลุกเคล้ากับซอสอันนี้จะทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรเข้มข้นของทางร้านจะเข้ากันมากเลยค่ะ
ใจผมเนี่ยก็อยากจะชิมแล้วว่ารสชาติความต้นตำรับความพิเศษเนี่ยมันอร่อยสักแค่ไหนแต่เดี๋ยวเราแนะนำอาหารเมนูต่อไปกันก่อนดีกว่า
ได้ค่ะ ค่ะ เมนูต่อไปก็จะเป็นกุ้งอบวุ้นเส้นนะคะซึ่งเมนูนี้เราได้รับมิชลินเพลทนะคะจะใช้กุ้งแม่น้ำอบกับวุ้นเส้นนะคะวุ้นเส้นก็จะเหนียวนุ่มเป็นพิเศษ
ครับ คืออันนี้ครับผม คือต้องบอกว่าจานนี้เนี่ยได้รับมิชลิน Plate ด้วยใช่ไหมครับก็คือต้องบอกว่าปกติมิชลินเนี่ยก็จะแบ่งเป็นหลายอย่างทั้งเป็นมิชลินที่ได้รับทั้งร้านเลยแต่ว่าอันนี้เนี่ยคือมิชลินเนี่ยเขาโฟกัสที่เมนูนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็คือต้องบอกว่าปูผัดผงกะหรี่เนี่ยเป็นเมนูที่เป็นตัวชูโรงของทางร้านแต่ว่ากุ้งอบวุ้นเส้นเนี่ยเป็นเมนูที่ได้รับมิชลิน Plate
ใช่ค่ะ
โอ้โห ต่อไปเลยครับผมพี่พัดครับเป็นปลากระพงทอดน้ำปลา
ปลากระพงทอดน้ำปลาจะใช้ปลากระพงสดนะคะทอดเนื้อกรอบนอกนุ่มใน
ครับ อืม
แล้วก็น้ำซอสของเราก็จะเป็นซอสโดยเฉพาะรสชาติก็จะไม่เหมือนใครค่ะ
ผมรู้สึกว่าตัวซอสแบบจะเหนียวแล้วก็เข้มข้นมากเลยเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
โต๊ะนี้ของเราคือต้มยำ
เมนูสุดท้ายคือต้มยำกุ้งนะคะต้มยำกุ้งนี่คือเราได้รับรางวัลอาหารถิ่นยอดเยี่ยมจากทางทททด้วยนะคะ
ครับผมแสดงว่าทุกๆเมนูบนโต๊ะนี้เนี่ยมีรางวัลการันตีถึงความอร่อยหมดเลย
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นผมขออนุญาต ลองเลยได้ไหมครับพี่พัดครับ
ได้ค่ะเชิญเลยค่ะ
ผมควรจะเริ่มจากเมนูไหนก่อนดีฮะถ้าอย่างนั้น
ต้องเป็นปูเลยค่ะผัดผงกะหรี่
โอเค ผมขออนุญาตชิมตัวผงกะหรี่ก่อนแล้วกันว่ารสชาติของผงกะหรี่ที่พี่พัดบอกว่าใช้ซอสส่วนพิเศษนะมันจะเป็นยังไง
อันนี้เนื้อปูก็จะนุ่มนวลจะไม่แข็งกระด้างเพราะเป็นปูที่มาจากทะเลอ่าวไทยด้วยค่ะ
ครับ อืม ครับ อืม
ลองชิมดู
คือนึกว่าพี่พัดเขาจะเล่นไงเมื่อกี้จะเข้าปากแหละแล้วชวนคุยพอจะเข้าเอ้ยชวนคุย เอ้ยเมื่อกี้พี่ว่าอะไรนะฮะ
ปูจะหวานนุ่มด้วยค่ะ
อ๋อครับผม ตัวซอสเนี่ยผม ไม่สงสัยแล้วว่าทำไมถึงเป็นตัวชูโรงของที่นี่เพราะว่ารสชาติเนี่ยเป็นรสชาติที่ทุกคนจะค้นพบว่ารสชาติเนี่ยอร่อย
ค่ะ
เดี๋ยวนะฮะแล้วอันนี้ผมควรยังไงครับขออนุญาตใช้มือเลยแล้วกันนะฮะ
ได้ค่ะได้ น้ำจิ้มด้วยนะคะ
กลิ่นปลูสดมากต้องจิ้มเลยใช่ไหมฮะ
ต้องกับน้ำจิ้มเลยค่ะค่ะ
โอ้โห สดมากครับพี่พัด ต้องบอกว่ารสชาติสดมากเลยนะครับเนี่ย
ค่ะ
ปูแสดงว่าน่าจะหายากเนาะสดๆอย่างเงี้ย
อันนี้ปูจานนี้จะเป็นปูไซส์พิเศษนะคะเราก็จะมีทั้งไซส์เล็กกลางใหญ่แล้วก็เป็นปูพิเศษ ส่วนจานที่เสิร์ฟในวันนี้ก็คือเป็น6ขีดเนี้ยค่ะ
ใหญ่สุดมากี่ขีดพี่พัด
ใหญ่สุดเป็น1กิโลก็มีค่ะต่อตัว
ปู 1กิโล
แต่ว่าช่วงนี้ก็จะอาจจะอยู่ที่6ขีด7ขีดประมาณนี้ค่ะ
นี่ขนาด6ขีดนะครับทุกคนคุณผู้ชมดูขนาดไซส์มือของผม กับจานผมพยายามให้ทุกคนเห็นว่ามันใหญ่มากจริงๆอ่ะและเมนูต่อไปที่ผมจะลองคือกุ้งอบวุ้นเส้นนั่นเองนะครับเอาละฮะ ร้อนๆเลยขออนุญาตนะครับทำไมจานนี้ถึงได้มิชลินเพลทครับพี่พัดความพิเศษมันอยู่ตรงไหนผมขออนุญาต
ก็คือความพิเศษก็คือใช้กุ้งแม่น้ำสดๆนะคะแล้วก็
อ๋อเป็นกุ้งแม่น้ำด้วย
อบนี่ก็คือวุ้นเส้นก็จะเหนียวนุ่มมากอะค่ะ
ขออนุญาตชิมตัววุ้นเส้นก่อนแล้วกันเพราะว่าหนึ่งในหัวใจของกุ้งอบวุ้นเส้นเนี่ยคือตัวซอสที่คลุกเคล้ากับตัววุ้นเส้นเนาะ เป็นรสชาติ กลางๆไม่ได้เข้มไปไม่ได้อ่อนไปเป็นรสชาติที่ทุกคนทานได้เนาะ
ค่ะ
คือมาถ้าเกิดมากับครอบครัว ตั้งแต่เด็กยันผู้สูงอายุเนี่ยทานได้หมดเลยคือพออบเนี่ยมันถูกต้องมากๆเลยว่าที่ซอสควรจะกระจายให้เคลือบวุ้นเส้นทั่วทั้งหม้อนี้
ค่ะ
ถูกต้องมากๆเดี๋ยวขออนุญาตลอง
ลองกุ้ง
กุ้งอ่ะเป็นกุ้งแม่น้ำเหมือนกับว่าเขาจะให้ตัว
เนื้อจะแน่น
มันกุ้งที่หัวเนี่ยละลายออกมาแล้วก็เคลือบกับตัวซอสด้วยโอ้โห
ค่ะ
นี่คือเทคนิคเคล็ดลับของที่นี่ วัตถุดิบสดมากเนื้อกุ้งเด้งสู้ปากตัวใหญ่เหมือนกันนะครับเนี่ย
ใหญ่ค่ะเต็มคำ
เขาจะบอกว่าตัวน้ำจิ้มเนี้ยทานได้กับทุกอย่างเลยเนาะมันเข้ากันดีมากเลยอะ
ใช่ค่ะ
ทั้งปูผัดผงกะหรี่ทั้งกุ้งอบวุ้นเส้นเนาะผมจะลองเมนูต่อมาเลยปลากระพงทอดน้ำปลา
ค่ะ
เอาละฮะความพิเศษของปลากระพงตัวนี้นี่มันเป็นยังไงฮะมันว่ายน้ำมาจากไหนครับพี่พัด
อันนี้จะเป็นปลากระพงที่สดค่ะปลากระพงเป็นเลยแล้วก็ทอดเนื้อกรอบนอกนุ่มในนะคะ
อะไรนะ
เนื้อกรอบนอกนุ่มในมากค่ะ
โอ้สดอยู่เลยเหรอเราเนี่ย
ค่ะสดค่ะสด
สดมากนะครับคุยกันได้อยู่เลยนะเนี่ย
สดมาก ใช่ค่ะ
ครับ ล้อเล่นนะครับผมก็กวนประสาทพี่พัดไปนะครับแต่ว่า คืออย่างที่บอกครับเวลาผมเชื่อว่าทุกคนคงเป็นแหละเวลาทานอะไรอร่อยๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
อารมณ์มันจะดีครับผม
อารมณ์ดี
ขออนุญาตนะฮะ ดูจากหน้าตาแล้วเนี่ยถูกต้องแล้วก็ตัวน้ำซอสเนี่ยเวลาน้ำปลาเนี่ยมันควรจะหนึบแบบนี้นี่มันควรจะหนึบแบบนี้ที่ผมกินคนเดียวผมเลยทำได้นะขออนุญาตนะครับทุกคน ถูกต้องครับพี่พัดครับผมตัวด้านนอกกรอบเนื้อนุ่มปลาสดรสชาติของซอสกลมกล่อม
ซอสกลมกล่อม
สุดยอดเลยอ่ะพี่กินทุกวันแน่นอนใช่ไหมพูดจริงใช่ไหม
ไม่ค่ะไม่ทุกวันค่ะ
อร่อยมากครับ โหแต่ปลากระพงอร่อยมากเลยนะเนี่ย ความพิเศษของเมนูนี้เป็นยังไงครับพี่พัด
ก็คือ
ต้มยำกุ้งหม้อนี้
ก็อยู่ที่วัตถุดิบที่สดและใหม่นะคะกุ้งตัวใหญ่เงี้ยค่ะพอความสดปุ๊บกับรสชาติที่เราผสมมามันก็จะ เข้ากันค่ะ
ตัวน้ำต้มยำเนี่ยหอมต้องหอมสมุนไพรก่อนเลยแล้วก็ได้กลิ่นมันกุ้งคลุกเคล้าเข้ามาในน้ำ
ค่ะ ค่ะ
บูดีมากน่าสนใจสักถ้วยไหมฮะ แล้วทานด้วยกันแล้วคุยกันไปเรื่อยๆ
ไม่เป็นไรค่ะ
อ๋อครับผม ดีแล้วมีความหอมมะนาวด้วย
ค่ะ
แน่นอนว่ามะนาวสดแน่นอนรสชาตินี้
ใช้มะนาวสดค่ะ
นี่คือหัวใจของการทำอะไรก็แล้วแต่นะครับในอาหารไทยเนาะออกมาเป็นผลลัพธ์ที่
ลงตัวมาก
ลงตัว ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับพี่พัฒน์ที่มาแนะนำความพิเศษของเมนูแล้วก็มานั่งเป็นเพื่อนผม
ค่ะ ยินดีค่ะ
อร่อยมากๆทุกอย่างนะครับสำหรับวันนี้
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่พัฒน์ด้วยนะครับที่มานั่งพูดคุยกับพวกเรา
ค่ะดีค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีครับ
ต้องสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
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 ครับผม
Trick and Trip ประโยชน์ของผงกะหรี่ ประโยชน์ในการลดการอักเสบ สีเหลืองจากขมิ้นในผงกะหรี่ เป็นแหล่งที่ดีของสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพ สามารถช่วยลดระดับเอนไซม์ที่ก่อให้เกิดการอักเสบในร่างกาย ลดอาการอัลไซเมอร์ ช่วยย่อยอาหาร ระบบการย่อยอาหารที่มีประสิทธิภาพ บำรุงหัวใจ สามารถบำรุงการทำงานของความดันโลหิต จึงลดอาการเกิดโรคที่เกี่ยวข้องกับหัวใจ เช่นโรคหลอดเลือด และโรคหัวใจวาย ผงกะหรี่มีวิตามินและแร่ธาตุ สามารถช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง มีประสิทธิภาพเพื่อใช้ในการขจัดอนุมูลอิสระ และเชื้อโรคต่างๆ ลดระดับน้ำตาลในเลือดไม่ให้สูงขึ้นได้เป็นอย่างดี ส่งผลดีต่อระดับอินซูลินในผู้ป่วยเบาหวาน ผงกะหรี่มีคุณลักษณะคือกลิ่นค่อนข้างฉุน แต่ให้สรรพคุณที่ดีต่อร่างกาย การรับประทานเมนูที่มีผงกะหรี่เป็นส่วนประกอบอาหาร อาจจะเป็นเพียงเพื่อการบำรุงหรือป้องกัน ไม่ได้มีผลในการรักษาโรคใดๆครับ
ซึ่งร้านนี้นะฮะติดอยู่ในอันดับของ Michelin Guide ด้วยนะครับ อยู่ในประเภทบิบกูมองนะครับถึง 4 ปีซ้อนเลยนะครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวในอุดมคติหมูชิ้นใหญ่ๆเนี่ยเต็มเต็มคำแบบนี้เลยนะฮะ